กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม Every Hero นะครับซึ่งเกมนี้มาในแนว Action Style Roguelike นะครับใช้มือเดียวนิ้วเดียวก็สามารถเล่นได้นะฮะวิธีการเล่นก็คือเราแตะที่หน้าจอนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยกระโดดเข้าไปโจมตีนะครับแล้วก็มีการสไลด์ซ้ายสไลด์ขวานะครับสไลด์หลังอะไรเงี้ยเพื่อที่จะหลบการโจมตีของคู่ต่อสู้ด้วยนะครับเพราะนั้นก็ต้องศึกษาพฤติกรรมของ monster ให้ดีนะครับว่ามันมีรูปแบบการโจมตีอย่างไรนะครับและเราควรจะหลบแบบไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็อย่างที่บอกครับเกมนี้มันมาในแนว roguelike ครับเมื่อท่านผู้ชม level up เนี่ยจะมี buff สุ่มขึ้นมาให้กับเราเลือกนั่นเองครับอันนี้ก็ต้องแล้วแต่เราเนาะว่าจะเอาอะไรฮะเดี๋ยวผมเลือกอันนี้แล้วกันร่างเงาด้านหลังนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองดู wave ต่อไปเลยครับศัตรูจะเยอะแค่ไหน โอเคมาอุ้ยมีร่างเงาครับโอ้ออกมาช่วยโจมตีเพิ่มเติมด้วยนะครับเป็นไงอย่างเท่เลยครับผม ศัตรูด่านนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวระเบิดนะครับอันนี้อาจจะต้องถอยนิดนึงมันมีระเบิดใส่ด้วยแล้วก็มีพายุใส่เราด้วยเอ้ยสะใจดีจริงๆครับ สู้เขาสู้เขา เก็บเวลไปเรื่อยๆครับผมแล้วคำถามคือจะแพ้ชนะยังไงใช่ไหมครับคือเกมนี้มันจะมีด่านด้วยอย่างเช่นด่านเนี้ยมันมี25 wave ถ้าเกิดว่าชนะไปได้ก็คือจบสามารถที่จะเปิดแผนที่ต่อไปได้แต่ถ้าเกิดชนะไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับคือตามสไตล์เกม roguelike อ่ะมันจะมีทรัพยากรมาให้เรานะครับใช้ในการอัปเกรดตัวละครหรือแม้กระทั่งพวกอุปกรณ์สวมใส่อะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีมาให้นะครับเราจะได้แบบว่าลงด่านเดิมแล้วก็สามารถที่จะเล่นได้ง่ายขึ้นหรือว่าผ่านด่านไปได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับลักษณะการเล่นก็จะเป็นแบบนี้แหละครับแนว action style roguelike ครับ มาดูบอสหุ่นยนต์กันบ้างดีกว่าครับอันนี้เป็นบอสประจำด่าน2นะครับลูกเล่นก็ค่อนข้างแพรวๆเลยดูดิมีการวางพื้นแบบนี้แล้วก็มีพายุใส่แล้วก็มีเลเซอร์ลงหัวแบบนี้ครับเรียกได้ว่ายิ่งเราเล่นไปไกลขึ้นนะครับก็จะเจอศัตรูที่มันมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับเพิ่มความท้าทายเพิ่มอะไรด้วยไอ้นี่มี teleport ด้วยเป็นไง วันนั้นนี่แหละครับคือเสน่ห์ของเกมนี้ครับใครชอบแนวนี้ก็จัดไปได้เลยครับสนุกสนาน ทีนี้เราเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับเราจะได้รับตัวของท่าไม้ตายด้วยนะครับก็มีการเรียกดาวตกแล้วก็เพิ่มความเร็วขั้นสุดเดี๋ยวผมจะเอาเรียกดาวตกมาให้ดูดีกว่านะฮะเรียกอุกกาบาตไฟนะครับลงใส่หัวศัตรูครับอ้าวอันนี้เหมือนโชคดีมากเลยครับเจอเทพธิดา2รอบติดกันเลยยิ้มเลยครับแบบนี้เอาอะไรดีอะ รักษาหน่อยไหมเลือดจะหมดแล้วอะ ไม่เป็นไรรักษาไปก่อนแล้วกันอัตราครีก็น่าสนใจนะคือมันมี ability อีกอันนึงคือเป็นดูดเลือดอะถ้าเกิดได้ดูดเลือดจะดีมากเลยเราจะได้แบบว่าเลือกความสามารถอื่นไง อันนี้ผมก็เล่นมา wave ที่เท่าไหร่นะมองไม่ทัน10กว่าๆแล้วก็จะเห็นว่าตัวละครผมเนี่ยค่อนข้างเก่งขึ้นกว่าเดิมมากนะครับมีร่างเงาเยอะแยะแล้วก็โจมตีแล้วมีรูปใส่สายฟ้าออกมาด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอเก็บเกจแป๊บนึงครับเนี่ยเห็นไหมครับเกจมันจะค่อยๆขึ้นเดี๋ยวเก็บเกจแป๊บนึงเดี๋ยวจะใช้ ulti ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ยังไม่ทันเก็บ ulti ได้เลยครับเจอบอสก่อนครับมา ยังไง อุ้ยบอสมี Soul Strike ด้วยโอ้ยผมจะตายแล้วเนี่ย ก็อธิบายให้ฟังแล้วกันมันจะมีร่างเงาออกมาแล้วก็โจมตีใส่แค่นั้นแหละครับจบเพราะผมไม่น่าจะชนะบอสตัวนี้ได้ครับ คือแบบว่า ตัวนี้มันมี Soul Strike ด้วยเอามาอีกแล้ว Soul Strike อุ้ยลบลบลบ ต้องอย่าแบบ ต้องหันอยากให้มันหันหน้าหาเราอ่ะเวลาเจอบอสอ่ะอุ้ยมันมีลูกไฟด้วยนี่หว่าผม dash เข้าไปผิดจังหวะผมก็ตายเหมือนกันนะเนี่ย ถอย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  Soul Strike เหมือนเดิมใช่ไหม หลบดิ อุ้ยโอ้โหเกือบไม่ทัน ถอย มีลูกไฟออกมาเข้าดิโอ้โหเข้าผิดจังหวะเห็นไหมครับเลือดเหลือ20เลย มารอลุ้นกันครับจะชนะไหมนี่ Soul Strike จะมาผมจำได้ หลบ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 กระโดดใส่กระโดดใส่ไปเร็ว ถอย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 หมดปุ๊บเข้าเลย ลุ้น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  ยังไงครับจังหวะนี้ ชนะจนได้ครับเกรด ulti ยังไม่เต็มอีก เต็มแล้วครับรอบหน้าเดี๋ยวจะใช้ดูครับอุ้ยนี่อะไรเนี่ยมีหมุนสล็อตขอเลือดด่วนๆเลยจังหวะนี้ ขอเลือดด่วนๆเลยเวรกรรมได้เป็น max HP ใช่ไหมแต่ก็ดีนะมันเติมเลือดให้ด้วยอันนี้ดูโฆษณาไม่ดูนะครับเอาละได้เวลาใช้ ulti ให้ดูสักทีครับไป wave ที่17อีก8ด่านก็จะจบฉาก2แล้วครับมา นี่ครับผมเป็นไง อุ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แรงเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปเพราะฉะนั้นลักษณะการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันครับใครที่เล่นไปไกลแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนิดนึงครับว่า skill ไหนโกงอะไรเล่นยังไงให้มันแบบว่าง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับก็มาแนะนำเทคนิคกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูระบบอื่นๆในเกมกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับ เอาล่ะทีนี้พอเล่นจบแล้วเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับอ่ะก็จะได้รับรางวัลต่างๆมาเหมือนที่ผมได้เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้นั่นแหละท่านผู้ชมดูด้านซ้ายล่างด้านล่างนั่นแหละนะครับก็จะเห็นว่ามีระบบสวมใส่นะครับไอเทมที่เราได้มาเนี่ยก็สามารถมาใส่ได้ และมันก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับใช้เงินในเกมอัปเกรดได้เลยนอกจากนี้ยังสามารถกดเปลี่ยนฮีโร่ได้ด้วยนะครับคือเกมนี้มันจะมีฮีโร่นะครับเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันว่าได้จากไหนนะครับแล้วก็ฮีโร่ตัวเดิมที่เรามีเนี่ยสามารถอัปเกรดได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นอัปเกรดเลเวลหรือว่าจะเป็นตัวของดาวอะไรเงี้ยสามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าต้องไปหาเศษตัวละครซ้ำมาก่อนนะครับซึ่งเราสามารถไปหาได้ที่ระบบโชคชะตานะครับโชคชะตาเนี่ยมันจะมีโชคชะตากับโรงเตี๊ยมอันนี้แหละครับคือเราจะได้รับตั๋วฟรีมา1ครั้งแล้วก็เปิดฟรี1ครั้งถ้าเกิดว่าโชคดีลงตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้รับตัวละครใหม่มานั่นเองครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันจะได้ไหม ลง60ไปเลยดิ อันนี้ได้20ครับไม่รู้ว่าจะได้ตัวละครนี้มาหรือเปล่าครับลองไปเช็คดูนะฮะเราได้ของมาแล้วครับเปลี่ยนฮีโร่ดูสิ ยังไม่ได้ครับตัวนี้ต้อง30นะครับหรือถ้าเกิดขี้เกียจรอซื้อได้เลยนะครับในราคา10 US ดอลลาร์นะครับก็300-400กว่าบาทประมาณนั้นนะฮะทีนี้ในระบบโชคชะตามันยังมีอีกอันหนึ่งคืออันนี้ครับให้สรุปสั้นๆมันก็คือระบบ buff นั่นแหละครับอันนี้คือผมเคยกดแล้วได้รับเพิ่มความเสียหายมา40หน่วยใช่ไหมครับอันนี้ผมสามารถปลดล็อกต่อได้ก็ใช้เงินในเกมเลยครับมันก็จะสุ่มต่อดูซิรอบนี้ได้อะไรเอ่ย เพิ่ม HP สูงสุดนะครับคราวนี้ใช้เงินมากขึ้นเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเล่นไม่ไหวสู้ไม่ไหวในด่านไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราสามารถเอาทรัพยากรที่เราได้มาจากการไม่ผ่านด่านนี่แหละครับมาทำการปลดล็อกอะไรพวกนี้ได้ด้วยอัปเกรดอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นง่ายขึ้นกว่านั้นร้านค้ามีครับไปเลยเติมเงินไปดิแล้วก็มีกล่องให้เปิดฟรีด้วยนะครับก่อนอันนี้ผมเปิดฟรีไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้คือดูโฆษณาแล้วก็จะเปิดฟรีนั่นเองนะครับก็จะมีราวๆนี้นะครับส่วนตัวของไอเทมที่เราได้รับฟรีก็จะอยู่บริเวณหน้าแรกเลยดูด้านซ้ายบนก็ได้นี่อันนี้คือจะเป็นพวกภารกิจประจำวันเห็นไหมครับ ก็รับฟรีเนาะอันนี้รับกล่องได้อีกทอดหนึ่งด้วยนะครับ แจกเงิน cash แจก AP ด้วยรับให้หมดนะครับตรงนี้ โอเคเวล4แล้วครับ แล้วก็จะมีด้านซ้ายนี้เป็นพวก achievement ต่างๆทำผ่านก็มารับเงิน cash ด้วยนะครับ ก็แจกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันไม่มากพอที่ไปเปิดกระปองรัวๆได้ไง <laughs> โอเคอันนี้ก็คือจะเป็นล็อกอินประจำวันก็แจกเยอะเหมือนกันเห็นไหมมีตรงมีตั๋วด้วย ส่วนด้านขวานะครับอันนี้2-9นี่คืออะไรนี่ก็คือแจกของรางวัลเหมือนกันครับคือถ้าเกิดเราผ่านด่านไปถึงตามที่กำหนดเขาก็แจกของต่อเห็นไหมครับเรียกได้ว่าแจกกันยุบยับยุบยับเลยทีเดียวเชียว แล้วก็ที่เป็นรูปโลกนะครับอันนี้ก็คือเป็นการแจกของนะครับคือผมเข้ามาแล้วเนี่ยมันเป็นระบบจดหมายตอนแรกนึกว่าเป็นการเปลี่ยนภาษาไม่ใช่ครับคือการเปลี่ยนภาษาเนี่ยจะอยู่ใน setting นะครับนี่ ก็จะมีภาษาไทยด้วยนะครับท่านผู้ชมน่าจะเห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับผมรีวิวตัวเกมนี้เป็นภาษาไทยเนาะมันก็สามารถเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้แล้วก็กราฟิกครับสามารถมาเปลี่ยนสูงกลางต่ำได้ที่ตรงนี้เลยนะครับสั่นเซินอะไรก็ลองดูนะครับแล้วก็เรื่องของการล็อกอินคือผมไม่มั่นใจนะว่ามันล็อกอินอัตโนมัติหรือเปล่าลองมาเช็คดูครับเรื่องของการล็อกอินตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังสนใจโหลดมาเล่นอยู่นะครับ